จุดแตกคืออะไร จุดแตกก็คือพี่โป๊ะเองอะค่ะ <laughs> เพราะว่าพี่อะสงสัยอะไรบางอย่าง พี่ก็เลยพี่อะสงสัยจากท่านเปาเนี่ยแหละ <laughs> ทำไมเขียนเยอะจัง พี่ก็เลยคิดว่า พี่ไม่น่าโดนหรอกเนอะ เหมือนสะกดจิตตัวเองอะเคยไหมเคยสะกดจิตตัวเองอะไหมคะ ก็แบบเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน พอโดนปั๊บเชื่อไหม มันเจ็บมันลมทั้งยืนอะ มันแบบ พี่ยังชาเลยแล้วพี่ก็คิดว่าเนี่ยณขนาดเนี้ยณวันนี้ยังคิดอยู่เลยว่าฝัน ไม่ได้คิดเลยนะว่าเรื่องจริง มันชาเบอร์นั้นอะมันคือคิดว่าฝัน แล้วมันก็แบบ คิดว่าเรื่องที่แบบเหมือนแบบ ได้ยินมาคือต้องเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่ความจริงอะเหมือนแบบพยายามที่จะแบบมองอะไรที่มันแบบเอ้ยให้มันโอเคนะ อยากจะให้เพื่อนรักกันให้เพื่อนคุยกันหรือแบบเคลียร์กันได้หรืออะไรเงี้ย แต่แบบ บางทีมันเลยจุดนั้นแล้วแบบพอมันโดนเองด้วยอ่ะ พอคนเรามันเจ็บเองมันจะรู้สึกเองอ่ะว่าแบบเอ้ยโอเคมันแบบเจ็บแล้วเนอะอะไรเงี้ยแล้วนอกจากเจ็บเองคนใกล้ตัวเจ็บด้วย มันก็เลยแบบ วันนี้เจนก็เลยรู้สึกว่าเจนต้อง ปกป้องเพื่อนบางคนที่เขาควรได้รับความยุติธรรมก็เท่านั้นเอง